อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
แม่ไปฉีดวัคซีนมาเป็นยังไง
ไปฉีดวัคซีนมาอาการเป็นยังไง
โอเคบ่โอเค
โอเคไหม โอเค โอเค ดื้อกว่าเดิมใช่ไหม หนาวหนาวเล่นน้ำเสย ไปฉีดวัคซีนมา <laughs> เล่นน้ำได้เสยพี่น้อง โอเคไหมลูก ไม่โอเค Understand?
No.
No. Understand?
No.
What is your name?
No.
ถามยังกันโน่เหมือน Where you come from? Hello?
No.
No. What is your name?
No.
What is your name?
Your name?
What is
เน่เน่
My name Nene.
น้องป๊า
You happy ไหม You happy ไหม
Happy.
โอเค happy. You okay?
เฮ้
โอเค Yummy?
น้อง
Yummy?
น้อง
Yummy?
นั่น
โอเค yummy แซ่บบ่
น้องบ่
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แซ่บหลายๆเด้อ อ่ะ กินเถอะ กินเถอะ อาบน้ำเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย ปลาข่อพี่น้อง แพรวาคั่ว แพรวาคั่วว่าสิทอด ปลาข่อแดดเดียว สิเฮ็ดปลาข่อแดดเดียวแล้วทอดมากินกับน้ำพริกกะปิมื้อแลง นี่ ตากบนต้นแคเลย ให้มันห้อยโหน เป็น ให้ปลาออกกำลังกายก่อน พอปลาออกกำลังกายได้ที่เราก็นำไปทอดครับผม นี่ ว้าว ดิ้ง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  ของกินนะครับ ล้อเล่น ขอโทษขออภัยด้วย เดี๋ยวเราทำจริงๆ นะครับ ไม่ได้หมักอะไรครับผม อุ้ย มีแค ใบแค อ่ะ ลมดีๆ แป๊บเดียวได้ทอดครับ คิดไม่ออกบอกไม่ถูก เราก็มายำกินดีกว่าจ้า วันนี้
เอาอีกไหมเนี่ย
อู้ เบิดแล้วซั่นบ่
เอาอีก เอาอีก
เบิ่ง แม่เฮ็ดให้ แม่เฮ็ดให้ เดี๋ยวลูก เดี๋ยวแม่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้
โอ้โห กินเสียนหมดเลยว่ะดิ ต้องตัดเป็นเส้นหน่อยๆ เอาอีก เอาอีกไปทัน พอเดี๋ยวแม่ ยำมาม่า บ่ได้ใส่หยังเด้อพี่น้อง
แต่
นี่นี่ นี่นี่คิดอยากจั่งใดบ่ แต่ว่าถ้าเป็นเส้นเป็นหยังเพิ่นก็มักกินอยู่แล้วนี่นี่
แต่
เอ้า
ขอบคุณค่ะ
ไป ยำมี่ บ่อย่างเดียว แค่ว่าเฮ็ดน้ำยำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มีหยังก็ใส่ไป สูตรมั่วๆ บ่มีนั่นดอก บ่ได้มั่วเด้ แต่ว่าเฮ็ดแซ่บซุมื้อเด้ <laughs> นะแม่
จ้า
นี่ใส่ไป โอ้ย ป้านวล เราฟ้าวไปฮับน้องพิมพ์ ซุมื้อธุรกิจรัดโตหลาย บ่มีเวลามากินนำ
เสาร์อาทิตย์พุ้นละ
เสาร์อาทิตย์พุ้นละ จั่งสิมีเวลา
สังสรรค์กัน พบปะกัน ในครัวเรือน บ่แม่นหยังเด้ น้องบีเพิ่นทำงาน บ่มีคนฮับน้องพิมพ์ทีนี้ ป้านวลก็เทิงครัวเทิง
นะ กินยำด้วยกัน เพิ่นจะไปฮับหลานเพิ่น เพราะว่ามันบ่าย 2 สิบ่าย 3 บ่าย 3 กว่าๆ นี่ก็เลิกโรงเรียน เตรียมเลิกโรงเรียนแล้ว น้องเน่
โอ้ บ่มักกิน
แซ่บบ่ <laughs> บ่แซ่บก็กินเบิดแล้วถ้วยหนึ่ง
แม่
เอาใส่ถั่วนี่มันยังมันพี่น้อง โอ้ย หิวหิวหิว ไป จัดเวที กินกันเลยครับผม ยำมาม่า
โอ้ย น้ำลายแตก
กินเลย
สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า มาจ้า กินนำแพบอ
นี่ นี่นี่เตะกล้องเนี่ย
แต่
ยำมาม่า
แม่เอาปลาเอ้ย ปลาหมูลงนี่บ่
บ่มีแดดมั้งคะ
แม่ น้องแก้ว แม่
ฮะ
น้องแก้วคุณ
จ้า
แม่
เจ้าพุ่นมันสกปรก เอาบ่ได้
เจ้าจะบอก
จ้า ได้ จ้า เอาบ่ได้ สกปรก ฮะ จ้า พี่น้องจ้า
ได้ เจ้าบอก
มันกินสองคนแล้วมัน
น้องเน่บ่กินอีกบ่น้องกินหมดเด้นี่อู้ อู้ บ่ทิม ป๊าด คักแท้วะ ต้องเอาน้ำมาฉีด โอ้ย
ค่ะ
ต้องเอาน้ำมาฉีด สวัสดีครับพี่น้องมากิน ยำนำกัน กินยำกินยำ แซ่บ
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหลาย
ผักมา งามๆ
ค่ะ
จ้ะ
อ่ะ
แซ่บ
ยามเบิ่งควายให้ป่าเด้อ เดี๋ยวควายนั่นลงมาอีก ตุ้ย
ส้มคัก
ส้มบ่
ส้มบ่
ส้มบ่มื้อนี้
ส้มบ่แม่ เจ้าส้มบ่ ส้มบ่ บ่ส้มบ่ แสดงว่าลิ้นข่อยส้มมั้ย
ข่อยว่าแซ่บ
เด้อ แซ่บอยู่ ก็ใส่บักนาวจังหน่อย
หน่อยหนึ่ง
โอ้ เนี่ย บ่เห็นบ่
ส้มบ่
ส้มบ่
กินถึกน้ำมันจังส้ม
เกินลิมิตไปนิดนึง
ไม่นั่ง ไม่จ้า
จ้า
ไม่นั่งนี่
นั่งที่ไหน
ผักกาดเอามาโซ่เลย
ภายนอก
ผักกาดปอน มันบ่แม่
แท้ หยัง
กินหน่อยคนก็ลางเที่ยกะแซ่บลางเที่ยก็บ่แซ่บเด้อ ทำไม ทำไม
เจ้าบ่แซ่บบ่มื้อนี้
แซ่บอยู่
บ่แซ่บก็บอกบ่แซ่บ ต้องพูดความจริง ต้องกล้าเว้าความจริง
กิน
สม แม่นตีเป็นติ
แม่
จ้า
เอาไหม
เอาหยัง
เอาหยัง
เอา
กินที่พาไปหาพิมพ์ โอ้ย เดี๋ยวเอื้อยก็ออกมาหาควาย
มา มา
จ้า
มาเห็ดไหน
หืม
มาเห็ดไหน
เผ็ดค่ะ
มา ป้า ป้า
ฮะ เผ็ดบ่ บ่แซ่บ บ่แซ่บ มันก็หาซ้อน
บ่แซ่บเว้ยพี่น้อง ฟังไม่สนุกชัวร์ ตีเป็น
ตีเป็นหันยาหอดศอก
มันผสมมันซดน้ำ
สมแนวไหนติ
ขอให้ได้ตีมนุษย์ ไม่ใช่ละ
อย่านอน อย่า
อย่า ลุกขึ้น แม่ นั่นนี่ข้าม มันเลอะ มันเลอะ ขาวนี่แหละ ขาว บ่มีหมู่เล่น เดี๋ยวไปโรงเรียน เปิดเทอมนี่ละ สิได้ไปหาหมู่ เพราะว่าเด็กน้อยช่วงนี้มันกำลังต้องการเล่นต้องการหมู่แหม
แม่น แล้วก็จำเร็วเด้ แต่เบิ่งที่ได้มาไทยรัฐจากคำบุ คำราชาศัพท์
หลับตา
นอนนอนหลับตา
โอ้ย
โอ้ย นั่งบ่นอนดูบ่ ผู้หมดเล่นผู้เดียวเป็นได้มีจินตนาการ
จำอันแม่กล่อมเจ้าของเหรอ
เอ๊ะ กล่อมน้อง บ่เป็นหยังเดี๋ยวพ่อเก็บ เออกล้วยลูกเห็นบ่ <laughs> พี่น้องบ่เห็น เพิ่นกล้วยน้องเพิ่นเพิ่นเอาน้อง
โอ้ย น้องตก
เฮ้ยน้องตก
เอาน้องขึ้น
เอาน้องขึ้น
น้องเจ็บแล้วหั่น น้องตกอู้
เอาน้องขึ้น
โอ้ยโอ้ยดักอะ ดักเอี้ยกะค่ะ
เอาน้องขึ้น
เอาน้องขึ้นอู้
เอาน้องขึ้นอู้เร็ว เอาน้องขึ้นอู้ก่อนยังกล้วย โอ้นอน
น้องฮ้อนแดด พ่อจะมาน้ำไหมนะ
ฮะ
น้ำ
พ่อ
จ้า
นั่งแดด
เออ น้องฮ้อนแดด ย้อนออกไปเด้อ
เนี่ยจะมีน้ำมันอยู่บ่
เบิดเหรอ
น้ำมันมีขวดนึง
ไปใส่ล่ะ ไปใส่บุ
เดี๋ยวข่อยไปหาหมากแข้งก่อนเด้อแม่
จะไปหาไส
หาร้านยายสม
เพิ่นทันจะมาบ่
เอาเพิ่นไปโรงพยาบาลบ่ เจ้าก็ว่าเราไปโรงพยาบาลไปหาหมอ
ฮะ มันเพิ่นไปงานแต่ง
ไปงานแต่งผู้ใด งานแต่งผู้ใดอีก
ที่อีพ่อไป
บ้า
จัก ข่อยก็บ่จัก จักเพิ่นไปไส
เออ พ่อใหญ่หาก็บ่อยู่เด้อ เอ้า รถคันใหม่เราอยู่เลย เราก็ต้องมาหานักเรียน
ย่านย่า ย่านแม่ย่าไปหาหมอ ขนาดว่าบ่แซ่บ
ลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ